รับทำคดีนรก หมายถึงว่า 1. โยมร่วมหุ้นกันพาไปทำแท้ง 2. หลุดเองโดยไม่ตั้งใจ 3. แนะนำพาเขาไปหาหมอเพื่อเอาออก 4. ส่งผิดที่ผิดทาง อย่างเช่นว่า งับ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  ไปสวดเสร็จแล้วสู่ที่ชอบที่ชอบไปผุดไปเกิด ให้โยมไปไหมล่ะ ไปสู่ที่ชอบที่ชอบไปผุดไปเกิดอ่ะ นั่นมันไม่ใช่แล้ว ถ้าทำไม่ถูกต้องมีวิธีศาสตร์ กลับปูมสวรรค์ล้าน% เปลี่ยนจากวิญญาณกายทิพย์ให้เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าไปซะมีวิธีเดียว 0990900623 0999300611 โทรมาถามนะครับ ฟรีไม่เสียตังค์ว่าส่งลูกกลับปูมสวรรค์วิธีไหน แบบสมบูรณ์ที่สุดก่อนทำสังฆทานนะโยม นะโยม